สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ วันนี้จะมาดูคู่ขวัญ
คนละสองบรรทัดนะแม่ออฟ
จะมาดูคู่ขวัญร้องเพลงกันนะครับ
อ้าวเสือเอาก่อน
คนละสองบรรทัดนะอ่ะเพลงแรกนะฮะ
แม่ ออฟ กกอกกับพี่เสือพาไปนะครับ
ฮัลโหล
จะมาร้องเพลงให้ฟังกันนะครับ
ใส่ว่าสิบอถิ่มกันนะครับผมนะ
อ๋อ
อ่ะคนละสองบรรทัดอ่ะหักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป
อ่ะแม่บอกว่าดีนะ
คนละสองบรรทัด
ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไห้ แล้วจังใดคือมาเป็นลายต่าง
สิบสี่ห้างหรือสาวสี่ห้างสิจับมือกันอย่างบ่สั่นว่า
หัวใจสวอยน้องบ่หัวซาปะสิว่าไปกันบ่ได
แต่ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
้ ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป
ใส่ว่าสิ <laughs> ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมี
แค่
แค่เฮาแค่เฮา
เฮาอ่ะพอแล้ว
<laughs> ไปไม่ได้แล้วค่ะโอ๊ย
เพลงต่อไปเพลงต่อไปเพลงอะไรดีครับเพลงอะไรฮะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาเพลงต่อไปครับเพลงต่อไป
โอ๊ย
จะเอมาแล้วมาแล้วอ่ะคุณ
เพลงต่อไป
หน่อย
เพลงต่อไปนะครับเพลง
เพลงอะไรที่เราเคยร้องคู่กันนะ
เบอร์เก่าบ่เก่าบ่
ฮะ
เบอร์เก่าบ่
คนไกลเบอร์เก่า
โอ้แม่ว่าเบอร์เก้าเบอร์เก้า
คนไกลเบอร์เก่า
นะครับเพลงต่อไปนะครับนี่นะ
อ้าว
คนไกลเบอร์เก่านะพระพลกับอะไรนะต่ายอรไทยนะ
ครับ
จ้ามาร้อง
ครับ อ้าวนะฮะ โทรหาคนดีที่อยู่บ้านเรา
โอ้โห
ด้วยเบอร์โทรเก่าน้องสาวยังจำได้ไห
นี่แท็ก
ม
ไหน
นี่มองเห็นไหมเนี่ย
มือถือเครื่องนี้ไม่เคยลบชื่อพี่ชาย
ไอ้ยะ
ขึ้นรถจากบ้านเราไป ฝากเบอร์ไว้แต่ไม่โทรหา
คิดถึงแต่โดนฉุกดึงด้วยงาน
ทุกคนทางบ้านเข้าฝันทุกคราหลับตา
บ้านเราพี่น้องแม่พ่อก็รอเวลา
ดีใจพี่ชายโทรมา ให้รู้ว่ายังคงห่วงใย
ดูข่าวทีวีปีนี้บ้านเราฝนแรง
แต่คนยังแกร่งเพราะยังไม่แล้งน้ำใจ
ห่วงพ่อและแม่มีคนดูแลหรือเปล่า
น้องทำกับข้าวเที่ยวส่งท่านไม่เคยดูได้
ฝากดูแลด้วยนะ
เรื่องนี้ให้วางใจได้
อีกไม่นานก็คงกลับไป
บอกที่ไรเงียบไปทุกครา
น้องสาว บอกคนบ้านเราให้รอ
โทรเพียงติดต่อ อย่าให้คนรอทาง
ต้องเหงา
เงา <laughs>
ไง
ถ้าเห็นเบอร์โทรนี้
ไม่รู้ว่ามีหลายเบอร์หรือเปล่า
ยังใช้เบอร์เก่า แม้จากบ้านเรามาไกล จบแล้วสองเพลง
นี่ครับ นะครับนี่นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เอ้า กดไลค์ด้วยนะครับขอรางวัลเป็นไลค์ดันดันดัน 2,000 ไลค์นะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ต้นฮักด้วยนะครับ แล้วก็
โอ้ย
มาดูพี่เสือกันนะครับผม
ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว1,800กว่าอ้าวร้องต่อนะครับ
ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจครับผมขอบคุณครับ